ฝั่งนู้นไปมาแล้วนะครับ ฝั่งนู้นไปมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคนเยอะมากฝั่งนู้นนะครับ ไปมาแล้วคนเยอะมาก นี่ขึ้นมายังไม่สุดดีนะครับ เหลือนิดหนึ่ง เหลือนิดหนึ่งนะครับ ฝั่งข้างล่างก็จะเป็นโซนทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ไกลๆนู่น นี่อยู่บนเขานะครับ ลงไปนี่ก็เป็นโซนนะครับ ลงไปนี่นะครับ สภาพข้างล่าง ฝั่งนู้นนะครับ ที่จะไปอีกนิดหนึ่งก็คือตรงนี้ครับนี่บนยอดเขา นี่ครับ ยอดเขาที่จะขึ้นไปนี่ครับ ตรงนี้ที่จะขึ้นไป มือสั่นครับหอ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 บ หอบครับสั่นสั่นสั่น
나는
นะครับ
그
ระยะทาง
대 동문으로 올라와서
จะบอกว่า
주봉 까지 왔어.
ลพบุรีบงนะครับ แดนำมนเขาก็จะเขียนบอก ระยะทางที่จะขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ จะบอก คนเยอะครับ คนเยอะ ไปต่อนะครับ ไปต่อไปต่อ สวยงามครับ สวยงาม คนมีอายุเยอะๆกันทั้งนั้นนะครับ ขึ้นมา